ใช้ง่าย วัสดุได้มาตรฐาน มีระบบกรองน้ำ แรงดันสูง ถึกทนนาน แบตเตอรี่อึดกำลังไฟเยอะ ต้องนี่เลยปืนฉีดล้างแรงดันสูง แปดสิบแปด โวลต์ ไม่ต้องต่อสาย เพราะเป็นระบบไร้สายได้ถ่านถึง หก ก้อน ที่ได้ความจุถึง ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์ใช้ได้นานกว่าหลายๆยี่ห้อในตลาดถึง สามสิบ นาที หมดปัญหาไฟรั่ว ไฟดูด ปลอดภัยหายห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ที่ไหนก็สะดวก สามารถใช้งานได้ สาม รูปแบบ ทั้งในรูปแบบฉีดตรง ฉีดกระจาย และฉีดโฟม ครบจบในเครื่องเดียว และมีความแรงเทียบเท่าเครื่องฉีดน้ำไฟฟ้า ในตัวเครื่องมีระบบ auto stop เมื่อเครื่องทำงานร้อนเกินไปจะหยุดทำงานโดยทันที และมีน้ำหนักตัวเครื่องเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้น อุปกรณ์ที่ได้มีดังนี้ หนึ่ง ตัวเครื่อง สอง แบตลิเธียมไอออน แปดสิบแปด โวลต์ หรือ ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์ใช้ได้นาน สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาที สาม ที่ชาร์จแบตเตอรี่ สี่ ข้อต่อฉีดน้ำ สอง แบบ ทั้งแบบตรงและแบบกระจายอย่างละ หนึ่ง ชิ้น ห้า กระบอกโฟม สามารถทำโฟมไปได้ในตัว หก สายดูดน้ำซิลิโคน ยาว ห้า เมตร หนึ่ง ชิ้น ได้ขนาดนี้คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม สนใจติดต่อ